ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ข้อความต่างมิติก็เป็นของ Ashtar ซึ่งมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็คือ Ashtar เนี่ยเขาก็จะมาตอบคำถามในสิ่งที่มนุษย์เนี่ย มีข้อซักถามมากมายนะคะ ก็คือมาเริ่มกัน Ashtar Sheran เนี่ยก็คือเขาก็พูดว่า เขาก็คือทำงานอยู่ที่ศูนย์บัญชาการแล้วก็ควบคุมอินทรีซึ่งกำลังเรียกคุณเนี่ยว่าเขาก็จะเรียกคุณด้วย แล้วเขาก็คือลอร์ดแอทราก็คือเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยแห่งกองกำลังรักษาสันติภาพในอวกาศเนี่ยก็คือระหว่างกาแล็กซี่ซึ่งแบบยืนเคียงข้างเพื่อพูดคุยกับคุณ แล้วในปัจจุบันเนี่ยแอทราเขาก็อยู่บนเรือแม่ยานก็คือแบบ บัญชาการอินทรีก็คือภาษาอังกฤษก็คือ Command Ship Eagle แล้วก็กองเรือยานตอนนี้ก็ได้อยู่ล้อมเนี่ย ของ โลกของเราอ่ะท่านเขาก็อยู่รอบไปแล้ว แล้วก็เรือยานเนี่ยของแอทราทุกลำเขาก็เราอ่ะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในปัจจุบันเนี้ยก็คือโดยใช้เทคโนโลยีการดัดแสงเพื่อให้เทคโนโลยีบนโลกอ่ะไม่สามารถรับสัญญาณเรดาร์ของเรือยานของแอทราได้ แอทราเขาก็ส่งคำอวยพรเนี่ยให้กับมนุษย์ทุกคน เขาก็บอกว่าเขาสวัสดีตอนเช้าครอบครัวของโลกก็คือเอิร์ธที่รักของฉันเนี่ยก็เขาบอกว่าช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้กลับมาอยู่กับคุณเนี่ยหลังจากที่คุณประสบภาวะเศรษฐกิจถดถอยซึ่งเกิดขึ้นมากมายในช่วงเวลานั้นน่ะก็คือนับตั้งแต่ที่เราพูดคุยกันครั้งล่าสุดเนี่ยฉันก็คิดว่าเนื่องจากเราไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งแล้วก็เป็นการเหมาะสมที่จะตอบคำถามที่พี่น้องทั้งชายและหญิงของคุณเนี่ยบนโลกนี้มีคำถามส่งมาหาเรา คำถาม ก็คือว่าอะไรคือสิ่งที่ค้างไว้และทำไมมันใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยนานนัก แอทราก็ตอบว่าเมื่อเราดูคำตอบต่างๆเนี่ย เขาก็คิดว่าคุณจะเข้าใจว่าสาเหตุคืออะไร และสำหรับพระเยซูน้องชายเป็นที่รักของ เราเนี่ยและก็ตัวเราเองก็คือในหมู่ของพวกเราเนี่ยก็มีความห่วงใยอย่างมากเลยถึง ความพึงพอใจในตัวพี่น้องบนโลกของคุณ คำถามต่อมาก็คือเราเตรียมการมานานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบัดนี้เราก็จะกลับไปสู่ชีวิตเก่าๆเพราะชัดเจนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าแอทราก็ตอบว่าสำหรับเราสิ่งนี้มันน่าตกใจอย่างมากเลยและฉันก็อ้างอิงถึงปรมาจารย์ชาวกรีกผู้ขึ้นสู่สวรรค์ที่ชื่อว่าทีโอฟิลัสเขาก็ได้กล่าวว่ามีเม็ดทรายเหลืออยู่น้อยมากเลยในนาฬิกาทรายฉันก็ขอบอกพวกคุณที่รักของฉันน่ะในฐานะกลุ่มคนทำงานส่องแสง Light Worker บนโลกตอนนี้ ก็คือให้คุณนะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อชักชวนพี่น้องของคุณน่ะไม่ให้ชะล่าใจ ในอดีตครูรุของคุณนะก็พูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมพร้อม และพวกคุณก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการย้ายบ้านแล้วก็จดบันทึกครูรุของคุณแล้วก็เตรียมตัวในทุกวิถีทางที่คุณสามารถทำได้ และพวกคุณแต่ละคนก็ต่างตระหนักถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยในแถบของโฟตอน หรือ Photon Belt แล้วก็ปัญหาต่างๆที่จะประสบที่นั่นก็เป็นช่วงเวลาแห่งความมืด แต่คุณก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะคุณเข้าใจถึงความไว้วางใจในพระเจ้าความไว้วางใจมันมีความสำคัญมากเลยเพราะนั่นนะก็คือจุดที่มนุษยชาติละทิ้งพระเจ้าและพวกเขาก็ไม่สามารถวางใจพระเจ้าได้อีกต่อไปตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ในการพูดคุยก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับการเตรียมพร้อม แล้วครูรู้ของคุณก็พูดถึงทุกสิ่งที่คุณต้องทำคุณก็จะค้นพบได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ของคุณจะไม่ทำงานสำหรับคุณอีกต่อไป ในช่วงเวลาแห่งความมืดแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความอบอุ่นและก็ความร้อนรูปแบบอื่นด้วย ไม้นะธรรมชาติและก็ก๊าซนอกจากนี้ ควรมีเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเบนซินดีเซลเนี่ยไว้ด้วยหากคุณมีเครื่องจักรแล้วก็มีน้ำเพียงพอสำหรับความต้องการของร่างกายและสำหรับอาบน้ำและก็ควรป้อนด้วยแรงโน้มถ่วงเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่นใด และแน่นอนว่าเลยจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คาดหวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อความมืดมาถึงแล้วก็จะมีความกลัวมากมายมหาศาลแต่คุณในฐานะคนทำงานส่องแสง Light Workers แล้วก็ผู้ช่วยทุกคนบนโลกเนี่ยก็จะสามารถช่วยพี่น้องของคุณให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้ คำถามต่อมาก็คือท่านแอทราเนี่ยคุณมีอำนาจในการขึ้นฝั่งกองเรือยานลงจอดกองเรือยานแล้วก็ลุยต่อไปใช่หรือไม่ แอทราก็ตอบว่าฉันก็จริงนะแต่ที่รักของฉันฉันน่ะไม่มีเจตนาเด็ดขาดแล้วก็ไม่มีใครในคำสั่งของเราที่จะละเมิดกฎหมายของพระเจ้า ลองนึกภาพว่าถ้าเราจะทำสงครามกับลูซิเฟอร์เนี่ยแล้วก็คุณก็รู้ชะตากรรมของเหล่าทูตสวรรค์นะที่ตกสู่บาปแล้วก็เรื่องราวของลูซิเฟอร์คุณก็จินตนาการได้ไหม คำถามต่อมาแล้วคำสั่งมาจากไหนล่ะใครเป็นคนออกคำสั่ง แอทราก็ตอบว่าพูดได้คำเดียวว่าที่รักนั่นก็คือพระเจ้า ท่านเป็นผู้ออกคำสั่งแต่พระบัญชาก็ลงมาโดยผ่านทูตที่พระเจ้าวางใจและคำสั่งก็มาถึงแขนของผู้สร้างอีกที คำถามแต่ใครก็คือพระกรของผู้สร้างพวกเขาอยู่ที่ไหนพวกเขาก็ประกอบด้วยใคร แอทราก็ตอบว่าแขนของผู้สร้างประกอบด้วยพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่น่าทึ่งและในขณะที่คุณอยู่ในมิติที่3มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเข้าใจถึงพลังและก็ขนาดของพระเจ้า พวกเขาก็เป็นผู้สร้างดาวเคราะห์ นอกจากพระเจ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีอัครทูตสวรรค์นะที่น่าทึ่งที่คุณรู้จักและก็ชื่นชอบได้แก่อัครเทวดามิคาเอลหรือไมเคิลแล้วก็อัครเทวดากาเบรียลและอีกคนหนึ่งที่รู้จักกันดีก็คือสานัตกุมาราพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าแห่งดาวศุกร์และก็ในช่วง2 ล้านครึ่งปีที่ผ่านมาพระองค์ทรงเป็นโลโก้ดาวเคราะห์ของโลก เมื่อคำสั่งจากพระเจ้ามาถึงมือของผู้สร้างแล้วก็ก้าวลงมาที่ชั้นอีกทีกองเรือยานก็จะลงจอดที่รักเร็วมากเลยจนคุณอาจจะคิดว่ามันเกือบจะเหมือนกับความเร็วแสง ในหนังสือที่คุณเคยอ่านที่ชื่อว่าคุณกำลังกลายเป็นมนุษย์กาแล็กติกโดยเชลดอนไนเดลและก็เวอร์จิเนียเอลซีส คุณก็สามารถอ่านเกี่ยวกับความตั้งใจของดาวเคราะห์ซีเลียนได้แต่นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีดาวเคราะห์แล้วก็ระบบดาวอีกหลายพันดวงอย่างแท้จริงที่ยืนหยัดทำแบบเดียวกับพี่น้องของท่านที่มาจากซิเรียส คำถามเกิดอะไรขึ้นกับภูมิอากาศบนโลก แล้วเหตุใดเราจึงเห็นสิ่งที่ป่าเถื่อนแล้วก็ทำลายล้างเกิดขึ้นบนโลก แอทราก็ตอบว่าคำตอบก็คือที่รักทั้งหลายรัฐบาลและก็สถาบันอื่นๆน่ะ พวกเขาว่าลงทุนเวลาและก็เงินเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวทุกสิ่งและก็สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกและจากนั้นก็จึงมีเสียงร้องของเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพวกสื่อต่างๆพวกเขาก็ลงทุนจำนวนมากเพื่อทำให้คุณเชื่อว่าโลกกำลังร้อนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มอื่นๆก็พูดว่าไม่มีโลกกำลังเย็นลง ความจริงก็คือที่รักไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศใดเลยเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือโลกแม่ธรณีซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกำลังต่อสู้ทุกอย่างเริ่มเข้ามาเพื่อเธอมากมายและโลกเธอก็ร้องขอความช่วยเหลือและก็สภาพอากาศบนโลกถูกควบคุมโดยสภาพอากาศธาตุและก็วิญญาณแห่งธรรมชาติและพวกมันทั้งหมดก็ถูกควบคุมโดยเทวทูตพวกมันมาจากอาณาจักรเทวทูต เมื่อเกิดแผ่นดินไหวบนโลกของคุณเนี่ยมันก็เป็นเพียงโลกแม่ธรณีที่พลิกคว่ำด้วยความเจ็บปวด ขณะที่แผ่นเปลือกโลกที่อยู่ใต้พื้นผิวโลกบดขยี้และก็บ่น โลกเธอกำลังร้องขอความช่วยเหลือ และเมื่อคุณมีพายุไต้ฝุ่นแล้วก็พายุเฮอริเคนที่น่าทึ่งภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดภูเขาไฟระเบิดบนพื้นผิวโลกก็คือสึนามิพายุขนาดใหญ่ คลื่นยักษ์และก็ไฟป่าและความแห้งแล้งมันเป็นเพียงความครอบงำของวิญญาณ ทั้งสภาพอากาศสิ่งมีชีวิตธาตุและก็วิญญาณธรรมชาติได้ร้องขอความช่วยเหลือลองนึกภาพเหมือนที่ผู้เผยพระวจนะเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อหม้อความดันในครัวเรือนวางอยู่บนเตาของคุณแล้วก็เมื่อมีแรงดันสูงสุดมันก็จะระเบิดออกมา และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสภาพอากาศของคุณ ตอนนั้นฉันก็อยากจะพูดนอกเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ข้างหน้า ฉันรู้ว่าบางท่านก็พบว่ามันยากเมื่อเราพูดถึงประวัติศาสตร์แต่ ประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งที่ตัดสินว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตฉันน่ะอยากจะพาคุณย้อนกลับไปสู่สงคราม สมัยแอตแลนติสกับ Lemuria เมื่อ 12,000 ปีที่แล้ว Lemuria เนี่ยเขาถูกทำลายโดยชาวแอตแลนติสแล้วก็เมืองแอตแลนติสจมลง 2,000 ปีหลังจากนั้นอันเป็นผลเนื่องมาจากการพยายามทำสงครามอีกครั้ง คุณอาจจำได้ว่าครูของคุณพูดถึงสภาพอากาศใน Lemuria ในการประชุมครั้งก่อนๆและพวกเขาก็บอกคุณว่าสภาพอากาศน่าทึ่งมากอุณหภูมิในสมัยเรโมเรียนก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเกิน 5 องศาบวกหรือลบ 7 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 21 องศาเซลเซียส ดังนั้นในภูมิภาคเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิก็ไม่เคยร้อนเกิน 75 องศาและในบริเวณขั้วโลกอุณหภูมิก็ไม่เคยเย็นเกิน 65 องศาเช่นกัน ใช่แล้วมันไม่มีน้ำแข็งขั้วโลกเลยและความเร็วของลมก็ไม่เคยเพิ่มขึ้นเกิน 7 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบรรยากาศเยี่ยมสุดยอดจริงๆแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าชาวแอตแลนติสได้ฝ่าฝืนกฎของพระเจ้าและฉัน ก็จะหมายถึงการแยกอะตอมและก็การระเบิดของอะตอมที่ถูกยิงโดยชาวแอตแลนติสที่ Lemuria มันก็จึงมีผลกระทบจากการระเบิดของแผ่นน้ำแข็งที่ตกผลึกออกมา และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดสภาพอากาศอันน่าทึ่งใน Lemuria นภาอากาศเนี่ยเป็นชั้นน้ำแข็งที่เป็นผลึกแล้วก็ยังล้อมรอบดาวเคราะห์ซีเรียสด้วยมันอยู่ใน2ชั้นชั้นแรกสูงจากพื้นผิวโลก15 ถึง 18,000 ฟุตและชั้นที่2ก็อยู่ที่ 35 ถึง 38,000 ฟุต เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะก็ได้รับการบอกเล่าในพระคัมภีร์ของคุณที่เรียกว่าน้ำท่วมใหญ่ในสมัยของโนอาห์และก็เรืออาร์คในช่วงเวลาที่เกิดน้ำท่วมครั้งนี้ก็มีผู้คนประมาณ 64 ล้านคนบนโลกและเมื่อน้ำท่วมลดลงแล้วก็ผู้รอดชีวิตนับแล้วมีไม่ถึง 2 ล้านคนพอน้ำได้ลดระดับลงจนกลายเป็นขั้วเหนือและก็ขั้วใต้แล้วก็ก่อตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกจนถึงปัจจุบันนี้ ในนิมิตของเขานั้นน่ะโนอาห์ก็หวังว่าอารยธรรมใหม่บนโลกก็จะเป็นไปตามประเพณีเก่าแก่ของชาว Lemuria ซึ่งเป็นอารยธรรมเนี่ยของมิติที่ 5 ที่มีจิตสำนึกที่สมบูรณ์ก็เป็นอารยธรรมแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแต่ประวัติศาสตร์ก็บอกเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าน่าเศร้าที่ผู้คนน่ะได้หวนกลับไปสู่วิถีแห่งการทำสงครามและก็ดังที่คุณทราบในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาเนี้ยก็มีการทำลายล้างครั้งใหญ่ของโลก ในอดีตครูของคุณก็เคยพูดถึงพืชและก็สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วและวิธีที่พระผู้สร้างหรือพระบิดาทรงช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ และตอนนี้ฉันก็ขอดึงความสนใจของคุณไปที่เหตุการณ์ไฟป่า ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในรัฐวิกตอเรียของคุณรัฐของ Australia ซึ่งคุณเห็นภาพภัยพิบัติของสิ่งมีชีวิตบนต้นไม้และก็ความโศกเศร้าอย่างยิ่งในหมู่ผู้คน ที่รักฉันนะเคยพูดถึงความไว้วางใจก่อนหน้านี้แล้วว่าให้วางใจในพระเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านั้นนะพวกเขาปลอดภัยในร่างใหม่แล้วและปัจจุบันพวกเขาอยู่ใต้พื้นผิวโลกหรือโลกภายใน พวกเขาชอบพืชและก็สัตว์อื่นๆที่อยู่บนดาวดวงอื่นที่รอการกลับมาพวกเขาปลอดภัยอย่างแน่นอน คำถามโอ้ใช่เลยเมื่อน้ำแข็งละลายในขั้วโลกเหนือและก็ใต้เนี่ยแล้วก็หมีขั้วโลกแมวน้ำนกเพนกวินแล้วก็วาฬอพยพที่กลับมาล่ะแล้วพวกเขาเราจะเป็นอย่างไรบ้าง แอตราก็ตอบว่าผู้ที่รัก เราได้รับความไว้วางใจอีกครั้งหนึ่งพระผู้สร้างหรือพระบิดานะก็มีทุกอย่างอยู่ในความดูแลของเขาพระองค์ทรงรักสิ่งมีชีวิตและก็พืชของพระองค์มากจนไม่มีอะไรจะสูญหายและก็เรียบง่ายหลังจากการลงจอดของเรือยานและก็การสร้างโลกขึ้นใหม่เริ่มต้นขึ้น น้ำแข็งจากแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกก็จะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างท้องฟ้าขึ้นมาใหม่ คุณจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่สมัยสงครามแอตแลนติกและก็ Lemuria อายุไขของมนุษยชาติบนโลกเปลี่ยนไปจากที่อายุยืนเป็นสหัสวรรษกลายเป็นเพียงไม่กี่ทศวรรษ และก็ความสูงของผู้คนบนโลกไม่ใช่สูง 7-8 ฟุตเหมือนเมื่อก่อนแล้วอีกต่อไปตอนนี้พวกเขาก็กลับมาสูงเพียง 5-6 ฟุตแล้วและนี่ก็เป็นเพราะว่ารังสีในชั้นบรรยากาศและก็เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบนท้องฟ้า หรือภูมิอากาศของเรา และก็จากการอ่านหนังสือของเทรอสคุณก็จะตระหนักถึง แล้วก็รู้ถึงอารยธรรมของ Lemuria ซึ่งใต้ภูเขาซาตาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอากาธาที่รู้จักกันในชื่อของเทรอสและก็ชาวเรมูเรียนเรานั้นก็มีส่วนสูงถึง7ฟุตหรือมากกว่านั้น ฉันนะอยากจะบอกคุณว่าด้วย ว่าพวกคุณนะแต่ละคนนะได้บินข้ามประเทศ Australia ของคุณแล้วและคุณก็ตระหนักดีถึงพื้นที่ภายในของเกาะที่สวยงามแห่งนี้และในหลายพื้นที่เกาะแห่งนี้ก็กำลังกลับสู่ทะเลทรายอีกครั้ง Australia ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Lemuria แล้วก็เดิมที Australia นั้นก็เป็นดินแดนที่สวยงามซึ่งมีทางน้ำแล้วก็มีความสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจมีต้นไม้แล้วก็พืชที่น่าทึ่งแล้วก็สถานที่ที่สวยงามสำหรับการอยู่อาศัย ก็คือว่า DaoJurai ก็อยู่ที่ Australia มันก็จะมีเกาะที่สวยงามที่วิกตอเรียมีหลายๆเกาะที่สวยงามซึ่งเมื่อก่อนมันสวยงามกว่านี้มาก ก็คือมันเป็นเกาะใหญ่ที่สุดในโลกเลย Australia มาดูต่อก็คือมีการดูหมิ่นความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นที่นั่นที่เกิดจากที่อะตอมของแอตแลนติกแตกตัวแล้วก็ระเบิดของอะตอมที่เกิดขึ้นและคุณก็จะจำตอนที่ฉันพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับการระเบิดปรมาณูที่เกิดขึ้นบนบิกินีอะทอลในปี 1954 และเราก็ต้องใช้เวลาถึง 20 ปีเลยในการฟื้นฟู และก็น่าเสียดายที่บางส่วนไม่สามารถฟื้นฟูได้และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณฝ่าฝืนกฎของพระเจ้า ครูของท่านได้พูดเช่นกันเกี่ยวกับดวงวิญญาณของชนพื้นเมืองทั้งดวงวิญญาณที่เป็นตัวเป็นตนในปัจจุบันและก็ดวงวิญญาณที่อยู่ในโลกวิญญาณพวกเขาก็จะร่วมมือกับพี่น้องของคุณจากอวกาศต่างดาวเพื่อสร้างโลกขึ้นมาใหม่และนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุด ในเวลาเดียวกันครูบาอาจารย์ก็เคยพูดกับคุณในอดีตว่ามีดวงวิญญาณจำนวนมากบนโลกเลยในปัจจุบันที่จะไม่เคลื่อนไหวในการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ดังที่คุณทราบแล้วว่าบุตรธิดาทุกคนของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าก็มีเจตจำนงเสรีอิสระพวกเขาก็จะมีทางเลือกว่าพวกเขาต้องการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือต้องการอยู่ในมิติที่3โลกเก่าต่อไป ด้วยเหตุนี้ฉันก็จึงได้เตรียมการกับดาวเคราะห์3ดวงที่มีอยู่ในมิติที่3ในปัจจุบันเนี่ยและพวกเขาก็ตกลงที่จะรับพี่น้องคนที่ไม่ประสงค์จะก้าวไปข้างหน้าในเวลาเนี้ยให้ไปอยู่ดาวที่ได้เตรียมเอาไว้สิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการวิวัฒนาการของพวกเขาในทางเสียหายแต่อย่างใด พวกเขาจะสามารถพัฒนาก้าวไปข้างหน้าได้ในเวลาของตนเองในวันหนึ่ง และอาจต้องใช้ร่างอวตารมากมายสำหรับบางคนจึงจะสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่ถ้าต้องใช้เวลาบางคนอาจเป็น10ปี100ปีหรือพันปี ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไร ก็ตามในปัจจุบันเนี่ยพระผู้สร้างหรือพระบิดาก็มีช่องทางให้พวกเขาเข้าสู่มิติที่5โลกใหม่ได้เมื่อพวกเขาพร้อมแล้ว แต่สำหรับพี่น้องคนอื่นๆบนโลกที่ตัดสินใจย้ายเข้าสู่โลกยุคทองใหม่มิติที่5พวกเขาก็จะขยับไปสู่การมีสติสัมปชัญญะและก็ DNA ของพวกเขาก็จะเปลี่ยนไป จนถึงระบบเกลียว12อันซึ่งถูกปฏิเสธตั้งแต่ในสมัยแอตแลนติส นั่นก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยสำหรับพี่น้องเหล่านั้นทุกคน คุณก็จะจำได้ว่าฉันนะสนับสนุนให้คุณนะกลับมาทบทวนชีวิตและก็คำสอนของปรมาจารย์แห่งตะวันออกไกลอีกครั้งหนึ่ง และเหตุผลก็คือว่าเพราะฉันนะต้องการให้คุณนะเห็นว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง อำนาจที่พระผู้สร้างหรือพระบิดาประทานแก่คุณนะและเมื่อคุณนะย้ายเข้าสู่โลกใหม่มิติที่5คุณก็จะประหลาดใจกับพลังเหล่านั้นอย่างแท้จริง คุณจะได้พูดคุยกับปลาโลมาและก็ปลาวาฬที่มีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ ดวงวิญญาณเนี่ยจำนวนมากจะสามารถทำงานร่วมกับพวกเขาเพื่อสร้างมหาสมุทรขึ้นมาใหม่ ได้เหมือนกับที่พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล คำถามจะเกิดอะไรขึ้นทั่วโลกกองกำลังป้องกันที่มีการติดตั้งขนาดใหญ่ที่ใช้เงินจำนวนมากในการป้องกันแต่ละประเทศจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แอทราก็ตอบว่าท่านตระหนักอยู่เสมอว่าพระผู้สร้างหรือพระบิดาไม่ทรงยอมให้เกิดการสิ้นเปลืองดังนั้นการติดตั้งเหล่านี้ก็จะไม่สูญเปล่าบุคลากรในกองทัพเรือทั่วโลกก็จะมีโอกาสทำงานร่วมกับปลาวาฬและก็ปลาโลมาเพื่อเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทรและก็เปลี่ยนจากสิ่งที่กำลังเป็นอยู่การกำจัดการขยะเพื่อมนุษยชาติก็มาเติมเต็มมหาสมุทรและก็การทิ้งขยะทำลายชีวิตที่เป็นอยู่ในมหาสมุทรแล้ว คุณก็จะเห็นได้ว่ามีงานใหญ่ที่ต้องทำในระบบนิเวศทางทะเล กองทัพอากาศก็จะทำงานร่วมกับเทคโนโลยีจะมาจากดาวฤกษ์และก็ดาวเคราะห์ดวงอื่นเพื่อเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศและก็นำบรรยากาศกลับคืนสู่สภาพเดิมแบบในสมัย Lemuria และก็กองทัพบกของคุณก็จะทำงานร่วมกับพี่น้องของคุณจากอวกาศเพื่อสร้างโลกขึ้นมาใหม่บนบก และก็เนื่องจากพระผู้สร้างหรือพระบิดาไม่ทรงยอมให้ทิ้งขยะและก็การติดตั้งปืนและก็ขีปนาวุธนำวิถีเหล่านั้นด้วย ตลอดจนสิ่งเหล่านี้ที่ทำสงครามเพื่อฆ่ามนุษยชาติโดยตรง จะกลับคืนสู่โลหะพื้นฐานและก็นำไปใช้ในสิ่งต่างๆเช่นการสร้างสะพานและก็การสร้างใหม่สร้างเมืองและก็สิ่งที่จำเป็น คุณจะประหลาดใจอย่างยิ่งกับเทคโนโลยีที่มาจากดาวเคราะห์และก็ระบบดวงดาวเพื่อช่วยในการสร้างโลกใหม่นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในเมืองของคุณ เพราะอย่างที่คุณเข้าใจในตอนนี้ประชากรของโลกก็จะลดลงอย่างมาก และถ้าคุณนึกย้อนกลับไปถึงทริปของคุณกับสาวๆที่คุณสามารถเดินทางไปยังดาวอังคารและก็ดาวศุกร์ คุณคงได้เห็นเมืองที่น่าทึ่งและก็การติดตั้งในเมืองต่างๆบนดาวศุกร์และก็ความงามอันน่าทึ่ง แต่เดิมที่วีนัสไม่ใช่แบบนั้นเลย สิ่งปลูกสร้างและก็ความงามอันน่าทึ่งทั้งหมดเนี้ยสร้างขึ้นโดยชาวดาวศุกร์ เมื่อคุณอาศัยอยู่บนโลกมันก็จะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นไม่มีความงามเหมือนโลก เมืองต่างๆจะเปลี่ยนไป เช่นเดียวกับสวนพฤกษศาสตร์ของคุณ และสัตว์ต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน คุณก็จะพบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ของพระผู้สร้างหรือพระเจ้า โดยที่เรื่องราวในตำนานของสิงโตนอนราบกับลูกแกะก็จะเป็น ครั้งหนึ่งที่สัตว์ต่างๆอาศัยอยู่กับคุณแบบไม่แบ่งแยกชนชั้นเลย คุณยังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตมีพิษที่อยู่บนโลกในปัจจุบันอีกด้วย สัตว์มีพิษพวกเขาก็จะไม่นำพิษที่ไปสู่ความตายอีกต่อไป แม้แต่พืชที่สวยงามของพระเจ้าอย่างดอกกุหลาบก็จะเปลี่ยนไป และคุณก็จะพบว่าดอกกุหลาบนะไม่มีหนามอีกต่อไป ดอกไม้พวกเขาก็จะมีกลิ่นหอมที่สวยงามที่สุด ให้ทำให้ทุกคนนะได้เพลิดเพลินมีความสุข และที่รักทั้งหลาย ฉันหวังว่าคุณจะเห็นว่ารัฐบาลหรือองค์กรขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องนั้นใช้เวลานานกว่าที่พวกเขาหลายคนคาดหวังไว้ แต่อยากให้คุณรู้ว่าพระผู้สร้างหรือพระบิดาได้ทรงจัดการด้วยความสมบูรณ์แบบเท่านั้น และนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกของคุณ และก็ครั้งนี้ จะไม่มีข้อผิดพลาดอย่างแน่นอน โลกจะเข้าสู่มิติเดียวก็คือมิติที่5กับที่เธอเคยอยู่ และมันจะเป็นดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดในจักรวาล ฉันขอแนะนำให้คุณจับตาดูท้องฟ้าตอนนี้ใช้เวลาอธิษฐานให้มากที่สุด แล้วก็พยายามส่องแสงสว่างสร้างเครือข่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อช่วยพี่น้องของคุณ แล้วก็อธิบายให้พวกเขาฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระเยซูก็ทรงขอให้หลายกลุ่มมารวมตัวกันเท่าที่จะทำได้ เพื่อพวกเขาจะได้ให้กำลังใจกันและกันเมื่อถึงเวลานั้น เมื่อยานลงจอดคุณจะเห็นเรือยานลอยฟ้าลำเล็กๆลำเล็กๆที่คุณเดินทางไปดาวศุกร์และก็ดาวอังคาร ยานเหล่านี้จะเป็นพาหนะเล็กๆที่วิ่งเร็วที่เราใช้อยู่ คุณจะเห็นเรือยานที่ใหญ่กว่า เช่นเดียวกับเรือบัญชาการของฉัน คุณจะเห็นเรือยานขนส่งขนาดใหญ่ที่สามารถขนส่งมนุษยชาติ และก็อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ และแน่นอนว่ายังมีเรือยานลอยฟ้าขนาดยักษ์อยู่ด้วย เรือบนท้องฟ้าอันยิ่งใหญ่ ทวินเฟลมหรือเปลวไฟคู่ของฉัน เป็นคนสั่งการ เธอคือเรดี้เอเทนา เป็นผู้บัญชาการเรือลอยฟ้าเอเทนาและมันก็จะน่าทึ่งอย่างแน่นอนเมื่อคุณเห็นมันมันใหญ่มากอย่างแน่นอนเลย และเมื่อประกอบกับการลงจอดของกองบัญชาการแอทราเนี่ยก็มีประมาณ1ล้านลำคุณจะเห็นเรือทั้งหมดจากดวงดาวและก็ดาวเคราะห์ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณและแน่นอนมีเพื่อนชาวซีเรียของคุณที่คุณเคยได้ฟังหรือได้อ่านเจอด้วย และในขณะที่ข้าพเจ้าต้องบอกลาในวันนี้ข้าพเจ้าขอแนะนำให้คุณระลึกถึงสัญลักษณ์อันงดงามของครูสากลหัวหน้าลูกศรเพลิงให้คุณยื่นมือของคุณเข้าไปในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วคุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายอีกต่อไปฉันส่งความรักและก็คำอวยพรของฉันไปให้คุณเช่นเคยฉันคือลอร์ดแอทราผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองกำลังการรักษาสันติภาพในอวกาศระหว่างกาแล็กซี ก็ขอขอบคุณนะคะข้อความดีๆจาก The Galactic Ashtar Sheran ก็คือ วันนี้จุไลก็ได้กลับมาจาก holiday แล้วนะคะจากเมืองไทย2อาทิตย์ก็ รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยก็คืออาจจะห่างหายการทำคลิป YouTube ไปสัก2อาทิตย์นะตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีจากแอทราก็มาส่งความรักความสุขให้โลกของเราให้มนุษย์ทุกคนนะคะ ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่ Australia ก็ยังมีแบบไฟไหม้ป่าอยู่ก็คือมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจากที่เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วอันนี้ก็คือลดลงเรื่อยๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ภูมิอากาศก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านด้วยช่วยกันทำสมาธิส่งความรักไร้เงื่อนไขส่งแต่พลังงานบวกมาให้โลกให้พระแม่ธรณีให้พระเจ้าให้แอทราแล้วก็ฝ่ายกองกำลังแสงกาแล็กติกทุกท่านเนี่ยจะได้ปฏิบัติงานได้อย่างสมบูรณ์ในเร็ววันที่สุดขอให้ทุกท่านมีความสุขเข้าสู่มิติ5ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านที่ติดตามนะคะ มาเพื่อ เรียนรู้แล้วก็เข้าสู่มิติ5ไปด้วยกันไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ